ไผว่าหยัง
เฮ็ดหยังโทนี่มื้อนี้
ฮะ
เฮ็ดหยังครับ
แบกโฟม
แบกโฟม หนักบ่นี่
ฮะ
หนักบ่นี่ซ้ำนี่
บ่หนัก
บ่หนักปานใด
บ่หนักบ่เบา
โอ้คืออินดี้แท้
เฮ้ยขาเดียบ
ใส่เอาอีกมาเบิ่งดูอีกข้างหนึงอ่ะ
บ่ขาหนึงบ่ได้
คืออินดี้แท้ อินดี้เนาะ กินข้าวไปนี่
อืม
ฮะ
เอาม่วง
ลักม่วง โอ้ ไปเสร็จไปลักมา เออ ไม่กินหยังเลยนี่ กินแต่เช้าแท้
มา ทำเนื้อด้วย
ทำเนื้อ กินหยังนี่โทนี่
หมูม่วง
แต่เดียวถอยหน้านี้เลย
บ่เอาแล้ว ข้อยเอาแต่ตัวนี้ใส่แก้วแม่ป้าตัว เอา
โทนี่ผู้เดียวเดียวแล้ว แม่มันกินหยัง ตัวมาตัวนี้
มีแต่แซ่บที่พี่บักม่วง พี่น้องเอ้ย
คุยครับ เท่านี้
บักม่วงครับ บักม่วง ม่วงป่า
ไปลักมากับมือเนาะ
โอ้ หลักๆ หน่อยๆ ครับ
มาอีกแล้วบ่เนี่ย
เอากิน กิน กิน
แซ่บป่ะพี่เกียร์
แซ่บ
คำหนึ่ง
เฮ็ดเองกับมือมันนี่พี่เกียร์กันนะ
เอา
เอา ให้โทนี่นั่น
เอา โทนี่เอา ใส่ เอาคือเปล่าเด้อ
มา มา
ส้มบ่นี่ ยังไงซั่น
โอ้ พอดี
ผสมพอดีเลย เอาคือบ่วางให้แกแหน่แก้วน่ะ เอาพี่เกลือเอา ใส่มึงดู
ทางพ่อบอกแล้วล่ะ พ่อบอกตอน
เป็นตาแซ่บแท้
นั่งเบิ่งกันปะ
โอ้ กินบ่ได้ดอกแต่เช้าโพด
กินสวยคือกันปะ กินบ่ได้ในมันวะ
เป็นหยังในมันขม
มันบ่เข้ากัน
มันส้มซ้ำต้นนั่นบ่
สุกๆ เอาเข้าเนี่ยบีใส่
แม่นบ่ ใส่เบิ่งดู ใส่เบิ่งใส่ในมันดูโอ้
ใส่ใน
จังซี่
แม่น
ถ้าสุกกินกับข้าวได้
แม่น
เอาใส่ตู้แก้วพี่น้องเพิ่นเบิ่งดู ใส่มาเบิ่งก่อน
กรอกมันลงไป
โอ้ กรอกสิบ่ เอาบัดนี้เอา
บอกแล้วจ้างหุบปากว่า
เออ
เอาบังแซ่บ
บ่กล้า บ่กล้าปากดอก เออ
แซ่บเลย
แซ่บกว่ากิน
เอาไปแล้วให้เห็นแจ้คำมัน แจ้ได้ช่วงขึ้น
เอาซ่าๆ เด้อ โอ้โห สุดอยู่นี่เนาะ
อืม
ยามใดสิได้กินข้าวนี่
อืม
กินยังก็เป็นตาแซ่บเนาะ ฮะ
ไม่เจ็บหรอก
พริกเกลือเนาะ
ตอกเราไปซ้ำบุกผู้เฒ่านี่
พริกเกลือเอา แก้แห้งป่ะนี่
คูออกคูออก
โอ้
บีมออก
พี่เอาในออกเนาะ
ตีออกตีออกตีออก ลงสิ บุดเข้าไป
แซ่บครับ เอาแม่จำเหรอ
แซ่บบ่
แซ่บตัว
ได้ยินเสียงผู้สาวนครพนมแล้วคิดฮอด
อืม
มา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 กินเด้อหวยบ่อยากเป็นมะลัง เอามา
คนเฮา
เขาเสียยาเด้อ
ชีวิตโทนี่เนาะครับเนาะ
ชีวิตโทนี่ครับชีวิตโทนี่
บ่มีอีหยัง
นี่แหละการทำงานแต่ละมือของโทนี่ครับชีวิ
ฮะ ยัง
ตบ่าวโทนี่ครับ ไปยาข้ามบ่นี่
โอเคโอเคโอเค
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเห็นงั้นกินอันนี้ก่อน
อ๋อ
ชีวิตโทนี่ครับ
เอาในออกหมดแล้วบ่ครับนี่
ซ้ำซ้ำ
ซ้ำซ้ำซ้ำเหรอ เราจะถ่ายได้พี่น้องเด้อ ซ้ำซ้ำ เป็นงานตากแดดเนาะมื้อนี้เนาะพูดนะเตือนสตอก็ได้ครับ น้องเอ้ย พูดนะ น้องคนไทยเฮา ครับเนาะ11 คน
วันนี้น้ำวันไหนเนาะ
เฮ้ย
ก็ฝาดดิ ว่าอะไรกินครับ โอ้โห ฮะ
เอาซ้ำนี้เนาะเฮ็ดงานแล้วครับบัดนี้ ครับสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ